สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับศิษยานุศิษย์ร่ำไห้เคารพสรีระสังขารส่งหลวงพ่อจรัญกลับวัดอัมพวันนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่อาคารศูนย์โรคหัวใจสมเด็จพระบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ภายหลังจากโรงพยาบาลได้ออกแถลงการณ์ แจ้งว่าหลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโมมรณภาพแล้วอย่างสงบเมื่อเวลา ศูนย์แปดสามเจ็ด น.ของเช้าวันนี้ สิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี โดยหลังทราบข่าวประชาชนกว่าร้อยคน ได้เดินทางมาเคารพศพหลวงพ่อจรัญ ครั้งสุดท้ายก่อนจะเคลื่อนสรีระสังขาร ไปที่วัดอัมพวัน บางคนถึงกับ หลั่งน้ำตาด้วยความอาลัย โดยทางโรงพยาบาลได้แจ้งว่าอนุญาตให้ถ่ายภาพได้เฉพาะระหว่างขบวนเคลื่อนออกจากโรงพยาบาลเท่านั้น และจัดที่ให้ประชาชนได้ส่งที่บริเวณหน้าอาคาร ซึ่งคาดว่าจะเริ่มเคลื่อนขบวนออกจากโรงพยาบาลเวลาประมาณ สิบสองจุดสามศูนย์ น.นะครับ บรรยากาศหน้าห้องบริเวณอาคาร เจ็ดสิบสอง ปีชั้น ห้า นะครับ เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ลูกศิษย์สูงอายุบางคนด้วยศรัทธาอันแรงกล้าก็เดินขึ้นบันไดไปเอง โดยไม่รอลิฟต์ เพื่อไปนั่งสวดมนต์ที่หน้าห้องพักสักครั้งสุดท้าย ของหลวงพ่อและบางคนถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความโศกเศร้า ซึ่งพระคนสนิทของหลวงพ่อได้ออกมาแจ้งให้ลูกศิษย์เดินทางไปกราบสักการะร่างหลวงพ่อที่วัดอัมพวัน เพราะไม่อยากให้กระทบกับคนอื่น อยากให้ยึดตามคำสอนไม่อยากให้ใครเดือดร้อน เพราะที่ผ่านมาหลวงพ่อก็เป็นคนเรียบง่ายเสมอมา นางสุนางเกลี้ยงประณีตชาวบ้านเขตบางแคกทม กล่าวว่าตนเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญมานานแล้วมักเดินทางร่วมกับครอบครัว ไปปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันกับหลวงพ่อบ่อยครั้ง ครั้งล่าสุดคือก่อนที่ท่านจะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช เมื่อทราบข่าวการมรณภาพจึงรีบเดินทางมาทันที เพื่อส่งศพท่านกลับวัด โดยตั้งใจว่าจะเดินทางไปร่วมพิธีที่วัดด้วย ทั้งนี้หลวงพ่อจรัญถือเป็นพระที่ประเสริฐจากการไปปฏิบัติธรรมที่วัด ท่านได้สอนให้เรา ปฏิบัติ ปฏิบัติชอบนะครับ ก็นำคำสอนท่านมาใช้ในชีวิตประจำวัน การมรณภาพของท่านในครั้งนี้รู้สึกเสียใจและอาลัยเป็นอย่างมากนะครับ